คือตอนนี้นะคะเราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยแล้วนะคะเพื่อที่จะมาร่วมงานประเพณีลอยกระทงนะคะเราตั้งใจที่จะมาร่วมงานลอยกระทงที่สุโขทัยเนี้ย หลายปีมากๆแล้วไม่ได้มาสักทีตอนนี้ค่ะเป็นเวลาบ่าย 4:45 ใกล้จะ5 โมงแล้วเขามีขบวนแห่แต่ละขบวนนี้ค่ะเขาก็จะมีประเพณีของไทยสมัยโบราณให้ดูอย่างตรงนี้ก็จะเป็นการทอผ้าทอกี่สมัยก่อนเขาเรียกกี่เนาะประมาณนี้ค่ะ แล้วถัดจากทอกี่นะคะก็จะมีเดี๋ยวขอดูก่อนการทำขนม ขนมอะไรอะคะคุณลุง แป้งกี่
แป้งจีตาล
อ๋อ ตอนนี้บรรยากาศเริ่มคึกคักกันแล้วนะคะขบวนดูจะยาวเหมือนกันนะน้องๆแต่ละคนสวยมากอะ บรรยากาศขบวนแห่ก็จะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะ
ในวันเทศกาลจะไม่เก็บค่าเข้าอุทยานนะคะ เข้าฟรีจอดรถฟรีค่ะ ยกเว้นจอดรถพื้นที่ของชาวบ้าน พื้นที่จัดงานกว้างมาก ทางเข้ามีหลายทางค่ะ เราเข้าด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นซุ้มทางเข้าด้านหน้าเลย การแสดงแสงเสียงจะจัดขึ้นบริเวณวัดมหาธาตุ เรื่องราวแสดงจะย้อนไปเมื่อ 700 ปีที่แล้ว ในครั้งที่อาณาจักรสุโขทัยรุ่งเรืองค่ะ ส่วนอื่นๆในงาน เช่นโซนพิธีการ โซนประกวดกระทง จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ ร้านค้า ตลาดบ้านๆ ตลาดแลกเบี้ย จะอยู่โซนนี้ค่ะ
พอเข้ามานะคะถ้าว่าใครยังไม่ได้จองตั๋วผ่านไทยทิกเก็ตมานะคะก็มาจองในงานได้ แล้วเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปหาเช่าชุดไทยกันอยู่นะคะตรงนี้เราเจอร้านเช่าชุดไทยแล้วนะคะเดี๋ยวเราลองเข้าไปถามกันดูกันดีกว่า มีแม่หญิงกาลเกตด้วยนะคะเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนชุดเป็นชุดไทยกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็จัดการแปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะคะเปลี่ยนเป็นชุดไทยเรียบร้อยแล้ว มันก็ดูแน่นๆเนาะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า มาร่วมงาน ขำๆสนุกๆกันประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูถ่ายรูปกันแสงก็ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ <laughs> แล้วก็ผู้คนยังดูเยอะกันอยู่เลยค่ะเดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปด้านในกันเนาะเมื่อกี้เราจองตั๋วเพื่อเข้าไปดูแสงสีเสียงและในราคา430 บาท430 บาทนี่คือราคาถูกสุดแล้วนะ เพราะว่าราคาแพงสุดจะอยู่ที่ 1,290 เนาะแล้วก็สนนราคาค่าชุดนี้คนละ300 บาทค่ะ <laughs> ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะแล้วก็ร้านนี้อยู่ได้ทั้งคืนส่วนร้านอื่นที่เราถามอ่ะอยู่ได้ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะเดี๋ยวเรา เข้าข้างในกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่แสดงโชว์แสงสีเสียง เขาก็จะมีเก้าอี้ให้แบบนี้นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงแล้วมั้ง แสงก็หมดแล้ว เวทีก็คือจะเป็นพื้นที่สีเขียวตรงนั้นนะคะ การแสดงก็จะเริ่มประมาณ1 ทุ่มประมาณนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างก็รีบเร่งไปหมด ตอนแรกเรานึกว่ามาไวกันแล้วนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะก็เสียเวลาเปลี่ยนชุดอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยจริงๆเขา จะเริ่มแสดงกันแล้วอะเนาะ แสงมันก็หมดแล้วด้วย แต่ว่า <laughs> ก็พยายามเก็บบรรยากาศไปให้ดูกันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ตรงเนี้ยเป็นจุดไฮไลท์ที่เขามาถ่ายรูปกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้แสงก็เริ่มจะหมดแล้ว เดี๋ยวเราขอตัวไปถ่ายรูปให้น้องสาวเราแป๊บนึงนะคะ <laughs> อุตส่าห์แต่งชุดกันมาเตียงสระน้ำตรงนี้แหละมา ตรงนี้เดี๋ยวเรากลับเข้ามาใหม่ ตรงนี้จะเป็นการแสดงโชว์แสงสีเสียงนะคะ แล้วก็พอจบจากตรงนี้จบประมาณสัก2 ทุ่มนะ แล้วเดี๋ยวตอนเนี้ยเราออกไปข้างนอกกันก่อน ไปดูตลาด แลกเบี้ยไหมเขาเรียกเดี๋ยวเราพาไปดูตลาดแลกเบี้ยกันนะคะ แล้วก็ไปดูบรรยากาศภายในงาน จริงๆภายในงานเขาก็จะเป็นคล้ายๆงานวัดบ้านเราสมัยก่อนนะคะ จริงๆก็ไม่สมัยก่อนนะ เพราะสมัยนี้ก็ยังเป็นงานวัดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่ามีขายอะไรกันบ้าง แล้วก็ตลาดแลกเบี้ยเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเค ก็จะดูเหนื่อยๆหน้าเมือกๆนิดนึงนะคะ <laughs> ประมาณนั้นค่ะ สองข้างทางตรงถนนเนี่ยเขาก็จะขายกระทงกันอยู่เหมือนกัน ประมาณนี้ทำค่อนข้างสวยแล้วก็สีค่อนข้างสวยเลยค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเลือกกระทงกันนะคะ เพราะว่าถ้าเดินไปตอนเนี้ย หิ้วของพลุงพลังแน่ๆเลย จุดตรงนี้เขาเป็นขอไปดูหน่อย ประมาณนี้ค่ะ จุดตรงนี้เป็นพระหลักเมืองนะคะ ถ้างั้นเดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระหลักเมืองนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ด้านนอกบริเวณที่เขาจะแสดงแสงสีเสียงเนาะ ถ้าใครมาไวก็สามารถเอาเสื่อนะคะ มาปูด้านนอกได้เนาะ ลอยกระทง อุ้ย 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 เมื่อกี้นี้ เราก็ผ่าน ขุนศึกทหารแห่งสุโขทัยมานะคะ พี่เขาก็จัดเต็มเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะผ่านม่านเข้าไปแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะอเจ้าเราก็อยู่ที่ตลาดบ้านๆกันนะคะ เดี๋ยวเราจะหาอะไรกินกันแถวนี้ก่อนแล้วกันอเจ้ากำลังอยากกินอะโวคาโดปั่นนะคะ
ถ้าใครกังวลเรื่องการทำลายแหล่งน้ำสร้างขยะ ก็มาเดินเที่ยวดูบรรยากาศและหาของกินดูพลุไฟอย่างเดียวก็ได้นะคะ ในอนาคตคงจะมีทางออกที่เห็นร่วมกันเกี่ยวกับประเพณีลอยกระทงนี้ ว่าทำยังไงให้ประเพณียังคงอยู่และไม่ทำลายแม่น้ำ
เอาน้ำลำไยแก้วหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำลำไยก็จะประมาณนี้ จริงมีน้ำมะพร้าวด้วยนะ อร่อยนะ หอม ชื่นใจ อีกสิ่งหนึ่งที่เราได้มานะคะ ก็คือข้าวเม่า ใส่ใบตองค่ะ เฮ้ย อร่อยนะ เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยดี ได้มาแล้วนะคะ ขนมโป๊งเหน่ง เดี๋ยวเราลองกินกันก่อนเนาะ มันก็คือขนมโป๊งเหน่งอะค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณจะทุ่มหนึ่งละ การแสดงแสงสีเสียงกำลังจะเริ่ม เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ แต่ตอนเนี้ยเราเห็นเจดีย์แล้วเขาอะจุดเทียนรอบเจดีย์เฮ้ยสวยอะบรรยากาศดีมากอะ เนี้ยค่ะ เจดีย์ตรงเนี้ย ของจริงเขาค่อนข้างใหญ่แล้วก็สวยมาก ตรงนี้เราก็ จะค่อยๆเดินไปตรงที่เขาแสดงแสงสีเสียงนะคะ กระทงก็ยังมีขายอยู่เป็นช่วงๆค่ะ ประมาณเนี้ยเดี๋ยวเข้าไปนั่งกันดีกว่าค่ะ
ย้อนรำลึกถึงประวัติศาสตร์ 700 ปี ความรุ่งเรืองของราชธานีแห่งแรกของชาติไทย ที่บรรพชนได้ดลสรรสร้างไว้อย่างยิ่งใหญ่ ก่อให้เกิดประเพณีลอยกระทง
ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเป็นพื้นที่ปิดค่ะสระน้ำมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลหลังการจบงานแล้ว แต่ก็ยังต้องคำนึงถึงขยะหรือกระทงที่เราลอยไปจะทำลายแบบไหนได้ เพราะถึงแม้จะเอากระทงขึ้นมาจากน้ำแล้ว แต่ตัวกระทงก็ยังกลายเป็นขยะอยู่ค่ะ
เราก็ดูการแสดงแสงสีเสียงรอบแรกจบไปแล้วนะคะ รอบสองเขาจะมีประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็จบอีกทีประมาณ สามทุ่มครึ่ง หลังจากนั้นน่ะเขาก็อนุญาตให้เราเข้ามาอีกทีนึงเพื่อที่จะมาถ่ายรูปได้นะคะ ประมาณนั้น แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินเพิ่มเติมกันก่อนค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะ มวลหมู่ผู้คนก็ยังหลั่งไหลเข้ามากันอยู่พลุอะค่ะ ที่เขาจุดเขาก็จะจุดกันเป็นช่วงๆนะคะ ประมาณเนี้ย สักพักเดี๋ยวก็จุดอีก แล้วก็สักพักเดี๋ยวก็จุดอีก แล้วก็ ก็ไม่น้อยนะก็เยอะอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เราอยู่ตรงสระน้ำที่เป็นสระน้ำขนาดใหญ่มากๆ ซึ่งคิดว่าตรงนี้แหละที่เขาจะ จุดพลุ เพราะว่าเราเห็นมีคน ปูเสื่อกัน แล้วก็รอกันค่อนข้างเยอะมากเหมือนกันเนาะ น่าจะเป็นจุดนี้แหละค่ะ ที่เขา ดู พลุไฟกันนะคะ
พลุไฟจะเริ่มจุดประมาณ 2 ทุ่มครึ่งจนถึงประมาณ 4 ทุ่มครึ่งทีนี้ก็จะจัดกันชุดใหญ่รัวๆมาเต็มที่เลยค่ะ
ภายในงานนะคะเขามีบริเวณค่อนข้างกว้างมากๆแล้วจุดแสดงแต่ละจุดเนี่ยก็มีหลายจุด คือหลายจุดอะก็คือบางครั้งอะก็แบบเวลาชนกันบ้างเราก็ต้องเลือกเอาว่าเราดูจุดไหนสละจุดไหนประมาณนี้ค่ะแล้วก็มวลหมู่ผู้คนน่ะเยอะ มากๆเยอะเยอะมากจริงๆเดี๋ยวเราเนี่ยเราที่เรามานะเรายังเดินดูไม่ทั่วเลยไม่ทั่วจริงๆนะคะ ต้องเลือกเป็นบางจุดเอาประมาณนี้ค่ะ แต่เขาจัดดีนะจัดใหญ่จัดดีเลยแหละ ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้แหละ
การโทรมาเจอแล้ว
20 บาท
ภายในงานรอบๆสระน้ำเขาก็จะทำท่าน้ำไว้ให้ลอยกระทงค่ะแต่ท่าน้ำเรามองว่าค่อนข้างสูงไปหน่อยบางคนแขนไม่ถึงก็ต้องโยนกระทงลงน้ำเอาค่ะ
หลังจากที่เราเดินตามหาตลาดแลกเบี้ยนะคะก็เจอสักทีนะคะเราก็เจอจุดแลกเบี้ยแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปแลกเบี้ยกันก่อนเนาะแล้วก็ค่อยไปหาซื้ออะไรกินเขาก็จะจำหน่ายถุงละ100 บาทนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ ขอตั้งหน่อย เนี่ยค่ะ เอา100 บาทโอเค
ในส่วนของตลาดแลกเบี้ยนะคะใครต้องการจะแลกเบี้ยแล้วไปซื้อของในงานก็ได้ค่ะหรือถ้าใครจะใช้เงินสดก็ได้เช่นกันค่ะ
ตัวหอยเบี้ยมีราคา10 บาทค่ะ ตัวพุดด้วงมีราคา20 บาท
อ๋อขอบคุณนะคะค่ะเราไป ลองใช้ เบี้ยซื้ออาหารกินกันดีกว่านะคะเมื่อกี้น้องน่ารักมากด้วยสวยด้วย
60หนูทอนให้5 บาท
ได้มาแล้วค่ะมีน้ำตะไคร้กระเจี๊ยบมะตูม ใบเตยเก๊กฮวยชาไทย ก็คงจะหนีไม่รอดเอาเก๊กฮวยค่ะ กี่อัดคะ25พี่หยิบเลยแล้วกันค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วค่ะ ค่อยหายก็หายหน่อย ในที่สุด เราก็ได้กินลูกชุบนะคะ เมื่อกี้จ่ายไป20เบี้ยพร้อมเพิ่มเงินอีก20 บาทนะคะเราก็จะได้เป็นตะกร้า เดี๋ยวเราจะมาลองกินข้าวเปิ๊บกันนะคะ จะเป็นแบบนี้ โอเค ตรงนี้ก็จะคึกคืนนิดนึงนะคะว่าเพราะว่าเป็นเวทีรำวงค่ะ <laughs> ก็คือถ้าจะไปเต้นก็กลัวจริตเสีย
เอาวงเลยครับวงเลยครับ ครับนี่ขึ้นร้องเพลงให้ฟังหน่อยด้วย
คืออันนี้คือข้าวเปิ๊บลองแล้วแบบจะบอกว่าของกินที่เนี่ยที่เราซื้อมาทุกร้านอร่อยอ่ะแล้วข้าวเปิ๊บร้านเนี้ยก็อร่อยอีกเฮ้ยอร่อยจริงๆ เมื่อกี้ไปกินหมูสเต็กร้านหนึ่ง หมูสเต็กปกติมันจะแบบเนื้อเขาจะติดไม้ใช่ไหมคะร้านเมื่อกี้เนื้อไม่ติดไม้เลยแล้วก็หมูนุ่มมากเฮ้ยอร่อยอร่อยจริงๆ ปีหน้านะ ถ้าใครอยากมามาได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องแบบ เตรียมใจกับคนเยอะมากจริงๆค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ รอบการแสดงรอบที่2ก็จบลงไปแล้วเราก็เดินกลับเข้ามาตรงจุดที่เขาแสดงกันใหม่อีกรอบนึงเพื่อที่จะไปถ่ายรูปเนาะจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าจะลอยกระทง ถ้าใครอ่ะอยากลอยกระทงเนาะแนะนำให้ไปลอยในจุดที่เขามีการจัดงานแล้วก็มีจุดที่ลอยกระทงให้ลอยกระทงชัดเจนนะคะ แล้วก็ถ้าตรงทะเลหรือตรงแม่น้ำที่ไม่มีคนดูแลอย่างเงี้ยค่ะไม่แนะนำให้ไปลอยเลยนะคะ ถ้าใครอยากลอยก็ไปร่วมงานแล้วก็ลอยในจุดที่เขาดูแลเนาะตรงเนี้ยค่ะเมื่อกี้ที่เขาจัดแสงสีเสียงกันตรงนี้เนาะ ตอนนี้ก็ สี่ทุ่มครึ่งแล้วนะคะแล้วก็เขาเริ่มจุดพลุ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะแล้วก็คือค่อนข้างเยอะเลยอ่ะแล้วก็สวยมากๆถ้าสมมติว่าใครยังไม่เคยมาแนะนำให้มานะคะคือเฮ้ยมันดีมากมันดีมากอากาศตอนนี้ไม่หนาวไม่ร้อนใส่ชุดไทยเดินสบายๆนะคะ ก็ เราแปลงร่างกลับแล้วนะคะ <laughs> ไม่ได้เป็นอเจ้าแล้วนะคะกลับมาอยู่ในยุคปัจจุบันแล้วนะคะเรามองตรงด้านนอกอ่ะเฮ้ยด้านนอกสวยนะสวยเลยแหละเพราะว่ามันจะได้ มุมกว้างเดี๋ยวเราให้ดูมุมด้านหน้าตรงเนี้ยโหยสวยมากอ่ะสะท้อนเงากับสระน้ำอะนะคะ
ตอนเที่ยงของวันต่อมาเราก็กลับมาวนดูที่อุทยานอีกครั้งค่ะ เจ้าหน้าที่เก็บกวาดกระทงในสระน้ำกันหมดแล้ว และเคลียร์พื้นที่อุทยานให้กลับมามีสภาพเหมือนเดิมแล้วค่ะ